mombie
ความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์เนี่ยเรามักจะได้ยินมีชื่อ nickname มันแต่ว่าโบคิดว่า nickname มันแอบน่ากลัวครรภ์เป็นพิษ
อืมครรภ์เป็นพิษอ๋อจริงๆมันคืออะไรครับอาจารย์
แต่ว่ามันอาจจะ มันคือเรื่องเดียวกันนะคะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์กับครรภ์เป็นพิษทีนี้
อา
เราจะใช้คำนี้ก็ต่อเมื่ออายุครรภ์20 สัปดาห์เป็นต้นไปแล้วมีความดันโลหิตสูงตั้งแต่140 90 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป
อืมครับ
รวมถึงตรวจเจอโปรตีนในปัสสาวะที่คุณการเมื่อกี้ที่คุณการบอกว่า
อืม เมื่อกี้เช็ค
ภรรยาไปฝากท้องที่ไรคุณหมอก็ให้
ตรวจปัสสาวะครับ
ปัสสาวะใส่ ตรวจปัสสาวะใส่ตัวแถบนั้นแถบนั้นมันก็จะมีแถบหนึ่งที่บอกว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะไหม
อืม
ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับการ screening ของภาวะนี้แต่ว่า
ครับ
ถ้าได้รับการวินิจฉัยเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจแบบเก็บปัสสาวะอย่างจริงจังนิดนึงค่ะนิดนึงกว่านี้กว่าการใช้
อืม
dipstick ค่ะแล้วก็ประเมินว่ามีโปรตีนรั่วไหมหรือน้ำหนักตัวเพิ่มมากกว่า2กิโลกรัมต่อสัปดาห์
อืม
ปกติแล้วคุณแม่ขาเราแนะนำประมาณสัก 0.5 อ่ะอันนี้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยเลยนะจริงๆแล้วคิดว่าคุณแม่หลายคนตอนท้องเนี่ยคุณหมอจะ
เฉลี่ยเฉลี่ย
strict เรื่องน้ำหนักมากกว่านี้ก็คือเขาจะมีแหละว่าถ้าคุณแม่มีน้ำหนักตัวเดิมของตัวเองอยู่ก่อนตั้งท้องเยอะนะน้ำหนักตลอดการตั้งครรภ์คุณแม่จะเพิ่มขึ้นไม่ต้องเยอะจ้ะอย่างนี้เพราะคุณแม่จะใช้เกณฑ์เดียวกันหมดทุกคนอ่ะไม่ได้
ครับ กินเผื่อลูก <chuckles> ไม่ได้ <laughs> ครับ
ใช่ใช่แต่ถ้าโดยเฉลี่ยนะถ้าโบพูดโดยเฉลี่ยภาพกว้างๆก็คือประมาณสัก 0.5 กิโลกรัมคือครึ่งกิโลต่อสัปดาห์ทีนี้ถ้ามันเพิ่มมาประมาณแบบ2กิโลอ่ะ
ครับ อืมถือว่าเยอะ
เยอะอะเยอะเยอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์หายใจเหนื่อยหอบอันนี้เป็นภาวะแทรกซ้อนที่ชัดเจน
อืม หายใจเหนื่อยหอบลำบากขนาดไหนถือว่าไม่ปกติ
มันจะสัมพันธ์กับหายใจลำบากของคุณแม่ตั้งครรภ์มันจะสัมพันธ์กับขนาดท้องที่โตขึ้นนะถ้าสังเกตอ่ะยิ่งคุณแม่ที่เป็นทวิน
อา ครับ
นะคะ
ใหญ่เลย
แล้วก็อายุครรภ์เยอะๆอ่ะไตรมาสท้ายๆอ่ะแม่จะเริ่มแบบ
ครับ
เดินพูดไปนิดนึงก็เหนื่อยแล้วเพราะว่าท้องมดลูกที่มันโตขึ้นมันดันกระบังความจุของปอดของคุณแม่ก็จะลดลงหน่อยนะคะ
เหนื่อยแล้ว อืม ครับ
แต่ว่าถ้าอยู่ดีท้องไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามีหายใจมันแลดูลำบากขึ้นเนาะร่วมกับประเมินความดันโลหิตแล้วมันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นภาวะที่ผิดปกติแล้วก็มีอาการที่คุณแม่สังเกตได้นะก็คือปวดศีรษะตาพร่ามัวหรือจุกแน่นลิ้นปี่
ครับ
3อันนี้คุณแม่ที่เคยเป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์จะคุ้นชินเลยค่ะไม่ว่าเป็นคุณหมอคุณพยาบาลอะเวลาวัดความดันเสร็จต้องถาม3คำนี้ตลอดจริงๆ3อาการนี้มันจะบอกว่าเป็นภาวะที่รุนแรงขึ้น
อืม ครับ
หรือเป็นผลกระทบจากความดันโลหิตสูงที่มันเพิ่มอะค่ะ
อืม ครับ
จะเป็น signature ของคนท้องที่อย่างใดอย่างหนึ่งที่อาจจะบอกว่าอาการเนี่ยต้องได้รับการดูแลโดยเร่งด่วนเขาเรียก nickname ของมันคืออาการนำของการชักปวดศีรษะตาพร่ามัวจุกแน่นลิ้นปี่อันนี้เป็น เป็นอาการนำของการชักที่โบบอกก็คือสุดท้ายแล้วในการดูแลคุณแม่ที่เป็นครรภ์เป็นพิษน่ะ
ครับ
เราป้องกัน2อาการที่จะมีผลกับชีวิตแม่ คืออาการชักจากความดันโลหิตสูงกับเรื่องของเขาเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนอันนึงอะค่ะในทางการแพทย์เขาเรียก
อืม
HELLP syndrome มันจะมีเรื่องของ
แล้วซินโดรม
เม็ดเลือดที่แตกง่ายภาวะเอนไซม์ในตับที่เพิ่มสูงขึ้นกับอันที่ 3ก็คือ
ครับ อืม
low platelet คือเกล็ดเลือดต่ำอย่างรุนแรงคือพอสังเกตอาการ3อันนี้มันมีผลกับชีวิตแม่แน่นอนเพราะมันร่างกายมันบอกแม่ทีนี้3อาการมันเป็นอาการที่บอกว่าร่างกาย
ครับ
need help แล้วอะคือถ้าสมมติว่ายังไม่ได้รับการรักษาจะทำให้เกิดการชักได้ตาพร่ามัวในที่นี้คือหลอดเลือดมีผลกับหลอดเลือดบริเวณตาหลอดเลือดบริเวณตาเป็นหลอดเลือดที่แบบฝอยมากเล็กมากงั้น pressure ที่มันเพิ่มเยอะขึ้นมันจะมีผล
ครับ มันเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกับการทำให้ตาพร่า
ใช่แต่ต้องไม่ใช่เดี๋ยววันนี้แม่ไปจะตกใจมากเลยคือตาสายตาสั้นแล้วถอดแว่น
ตาพร่าแล้วเป็นไรหรือเปล่าไม่ใช่ <chuckles>
หรือแม่สายตายาวแล้วถอดแว่นแล้วตามัวมาก
อืมตาเบลอไม่ใช่
คนละแบบคนละแบบต้องเป็นอะไรที่สายตาที่เห็นภาพเบลอแสงวูบวาบหรือจุดดำที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันจุกแน่นลิ้นปี่สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาการจุกแน่นลิ้นปี่คือภาวะตับที่เกี่ยวข้องกับตับเพราะฉะนั้นถ้าเอนไซม์ของตับที่บอกว่าถ้าหลอดเลือดมันหดตัวตับบางส่วนมันจะมีภาวะที่ขาดเลือด
คนละแบบ ครับ อืม อ
บางส่วนจะทำหน้าที่แทนกันมันตับมันจะมีภาวะที่บวมขึ้นได้งั้นคุณแม่ก็เป็นสาเหตุของการจุกแน่นลิ้นปี่
ืม อืม
แต่ถามว่าแล้วฉันเป็น GERD อยู่ฉันจุกนะฉันก็จะงงๆว่ามันคือจุกจาก
เออฉันก็เจ็บ <chuckles>
GERD ของฉันหรือว่าแม่ที่ท้องอ่ะหูรูดกระเพาะอาหารนะคุณแม่ค่ะมันจะอ่อนแรงกว่าปกติอ่ะคือโดยปกติแล้วเราจะชะล่าใจใช่ไหมแต่ว่าคุณแม่ที่ท้องฮอร์โมนมันทำให้หูรูดมันอ่อนแอเนาะแต่มันเป็นชั่วคราวนะไม่ได้เป็นตลอดไปเวลา GERD เนี่ยคุณแม่จะรู้สึกมันจะเกิดขึ้นบริเวณกระเพาะกับหลอดอาหารใช่ไหมคะกระเพาะมันจะเบี่ยงไปทางซ้ายๆหน่อยเนาะ
ครับ ครับ อืม
หลอดอาหารมันก็จะปึ๊บขึ้นมานะ
ลุกขึ้นมา ครับ
จริงๆโบเคยเป็นนะ
อืม
จากพฤติกรรมล้วนๆก็คือว่ากินแล้วนอน
<chuckles> กินผิดกินแล้วนอน
กินแล้วนอนกินดึกแล้วนอน มันก็จะร้อนวูบวูบตรงนี้ร้อนวาบๆขึ้นมาหรือปวดบริเวณกระเพาะไปทางด้านซ้าย
ด้านซ้ายอันนี้คือกรดไหลย้อนอาครับ
ถ้ากระเพาะใช่ แต่ถ้าปวดที่เป็นภาวะจุกแน่นลิ้นปี่ที่บอกเราจะตามหาตับใช่ไหมคะพยาธิสภาพมันจะเกิดที่ตับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจุกแน่นๆล้าวมาทางขวา
อืม ทางขวาอ๋อ
ตับเนี่ยกินแอเรียตั้งแต่ใต้ลิ้นปี่จนกระทั่งถึงซี่โครงชายโครงขวาเลยทีเดียว
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแอเรียของตับเนาะถ้ามีอาการแบบนี้เฉียบพลันเจ็บแบบแหลมๆล้าวไปทางขวาเนี่ยร่วมกับอาการอย่างอื่นหรือมีแค่นี้รีบมาโรงพยาบาลเลยค่ะ